มากินเลยเลยสิลูกกอไก่ พาน้องมากินมา พาขอไข่มากินเร็ว กอไก่ตัวสีดำนะคะ ขอไข่ตัวสีน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ อาหารของลูก เล่นน้ำจนเละไปหมดเลย อ่ะมาเร็วสิลูก มาเร็ว อ่ะ มาเร็วค่ะ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ คนสวยของแม่ <laughs>